สวัสดีครับ วันนี้ พบกับช่องคนรักเห็ดนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ชุดทดลองเพาะเห็ดฟางนะครับ วันนี้จะเป็นชุดราคา 380 บาทนะครับ 380 บาทนี้นะครับ จะประกอบไปด้วย 1. ก้อนเชื้อพร้อมใช้งานนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นเชื้อที่เดินเต็มก้อนนะครับ เส้นใยเดินขาวทั้งก้อนนะครับ ความขาวของเส้นใยก็จะขาวประมาณนี้นะครับสำหรับเชื้อเห็ดฟางนะครับ นี่ครับมันจะไม่ขาวเหมือนเห็ดนางฟ้านะครับ จับดูจะรู้สึกแน่นๆทั้งก้อนนะครับ ก้อนเชื้อของทางร้านเรานะครับ จะเป็นก้อนเชื้อที่ผ่านการต่อจากแม่วุ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับจะมีชิ้นวุ้นอยู่ในนี้นะครับ อันนี้คือ เป็นก้อนเชื้อที่ผ่านจากแม่วุ้นโดยตรงนะครับ ไม่ได้ต่อเชื้อมาจาก ก้อนเชื้อรุ่น ก้อนอื่นนะครับ จะทำให้ ลักษณะของเชื้อเห็ดฟางของร้านเราจะแข็งแรงนะครับ นี่ครับ ในชุด 380 บาทจะได้ก้อนเชื้อไปทั้งหมด 8 ก้อนนะครับ สามารถเพาะได้ 8 ตะกร้าสำหรับมือใหม่นะครับ แต่สำหรับมือเก่าหรือคนที่เคยทำเห็ดฟางมาบ้างแล้วนะครับ จะเพาะได้ทั้งหมด 16 ตะกร้าเลยนะครับ ต่อมาอุปกรณ์ที่ 2 ที่ได้ไปก็คืออาหารเสริมนะครับ เป็นอาหารเสริมเห็ดโดยตรงนะครับ ก็จะมีส่วนประกอบของหลายๆตัวที่เป็นประโยชน์กับ เห็ดฟางนะครับ อาหารเสริมตัวนี้นะครับ จะใช้ใน การผสมก้อนเชื้อเห็ดนะครับ เวลาเรายีก้อนเชื้อเห็ดเราจะเอาอาหารเสริมตัวนี้ไปผสมนะครับ ถ้ามีอาหารเสริมตัวนี้แล้วนะครับ ไม่ต้องใช้แป้งข้าวเหนียวลำละเอียด หรือแป้งต่างๆเลยนะครับ เพราะเป็นอาหารเห็ดโดยตรงนะครับ ตัวนี้ ถุงเดียวจบนะครับ1ถุงจะไว้ผสมกับก้อนเชื้อได้2ก้อนนะครับ จะได้ไปชุดนี้จะได้ทั้งหมด4ถุงนะครับ ก็สามารถคลุกเคล้าก้อนเชื้อเห็ดได้ทั้งหมด4ก้อนนะครับ อุปกรณ์ต่อมาที่ได้ไปก็คือน้ำหมักฟางนะครับ สำหรับนะครับ ลูกค้าที่ เพาะเห็ดฟางโดยใช้ฟางข้าวนะครับ เราก็ใช้น้ำหมักตัวนี้นะครับ เอาไว้ผสมน้ำ1ขวดต่อน้ำ50 ลิตรนะครับ เอาไว้แช่ฟางข้าว8ชั่วโมงนะครับ เมื่อครบ8ชั่วโมงเสร็จก็เอาฟางข้าวมาทำการหมักโดย เอาฟางข้าวออกจากน้ำนะครับ แล้วมาตั้งกองไว้ในร่มนะครับ หาผ้ายางคลุมให้มิดชิดทิ้งไว้เลย3คืนนะครับ เขาเรียกวิธีการหมักฟางครับ จะทำให้ฟางนุ่มและหอมนะครับ และอีกอย่างอาหาร น้ำหมักฟางตัวนี้นะครับ จะมีสารอาหารบางตัวที่เป็นประโยชน์ต่อ เห็ดนะครับทำให้เห็ดสร้างเส้นใย ได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็จะยับยั้ง เชื้อราบางตัวได้นะครับ ปรับ pH ให้กับวัสดุเพาะด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ1ขวดต่อน้ำ50 ลิตรนะครับ หรือเอาไว้ผสมน้ำ1ขวดต่อน้ำ50 ลิตรเหมือนกันเอาไว้ตัดเส้นใยเห็ดนะครับ ได้เหมือนกันครับ ถ้าทำการแช่ฟางใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ต่อมานะครับสิ่งที่ได้ไปคือเอกสารการเพาะนะครับ ก็ในชุด380 บาทนี้ครับจะได้เอกสารการเพาะนะครับ ก็คือเป็นวิธีการเพาะเห็ดฟางในสุ่มนะครับ มี วิธีการทำอุปกรณ์การเพาะโดยละเอียดนะครับ การเพาะเห็ดฟางในตะกร้านะครับ ก็เหมือนกันครับจะมีอุปกรณ์ให้ มีวิธีการบอกทุกอย่าง นะครับ สรุปปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับการเพาะเห็ดฟางนะครับ ทั้งตะกร้าโรงเรือนหรือและกองเตี้ยนะครับ สรุปปัญหาพร้อมกันแก้ปัญหาไปให้นะครับ และจากนั้นก็จะมีวิธีการดูแลหลังการตัดใยไปแล้วนะครับ ว่าควรจะดูแลอย่างไรนะครับ เพื่อให้เห็ดออกดอกนะครับ นี่ครับในชุด380 บาทนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ดังต่อที่ผมได้กล่าวไปบ้างแล้วนะครับ ชุดนี้ราคา380 บาทนะครับ รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าใครสนใจสั่งสามารถ แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือ แอดไลน์มาหรือ สั่งจากทางเพจโดยตรงก็ได้นะครับ ทางเพจเรานะครับ จะใช้ชื่อว่า คลังเห็ดเหมือนเดิมนะครับ งั้นขอขอบคุณนะครับที่รับชมการรีวิวครั้งนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ